สวัสดีครับสงครามยูเครนก็มีความน่าสนใจวันนี้หกร้อยสี่วันของสงครามแล้วมันก็มีเรื่องที่น่าติดตามนี่หลายเรื่องนะครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปคือความเป็นอยู่ของประชาชนสี่แคว้นที่รัสเซียเข้าไปยึดครองเป็นอย่างไรบ้างลำบากกว่าเดิมนี่อยู่แล้วละครับได้ข่าวว่ารัสเซียเนี่ยพยายามให้ประชาชนหันมาใช้เงินของรัสเซียแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมนี่มากนักเท่าที่เห็นภาพนะครับประชาชนในเคอร์ซอนเนี่ยส่วนใหญ่เข้าข้างรัสเซียนี่อยู่แล้วทำให้คนส่วนน้อยไม่กล้าต่อต้านรัสเซียจะเข้าตำราที่ว่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยนะครับสินค้าก็ต้องนำเข้าจากรัสเซียแต่ก็ไม่สะดวกนี่มากนักซาปอริเซียนี่คือเมืองที่ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มต่อต้านรัสเซียนี่เยอะสุดแต่แอดมินคิดว่ารัสเซียเนี่ยคงปราบปรามคนต่อต้านนี้ไปเยอะแล้วแต่ว่าไม่มีข่าวออกมาเพราะว่ากำลังของยูเครนเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงนะครับส่วนดอนบาสก็คือโดเนสแล้วก็ลูฮันสทางตอนใต้อันนี้นิยมรัสเซียนี่อยู่แล้วก็อยู่อย่างสบายใจแต่ก็ต้องลุ้นไปด้วยนะครับ ยิ่งรัสเซียรักษาพื้นที่ไว้ไม่ได้แบบนี้ดอนบาสก็มีหนาวเหมือนกันนะครับหกร้อยสี่วันของสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้รัสเซียทุ่มกำลังอย่างหนักเพื่อยึดเมืองเอียบเกียบกาแม้รัสเซียจะเสียเยอะก็ตามนะครับแต่รัสเซียก็ตั้งใจจะยึดให้ได้มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยส่งกำลังรถถังยานเกราะจำนวนมากเข้าพื้นที่เรียกว่าเสียคนไม่ว่าเสียหน้านี้ไม่ได้มีภาพขบวนรถของรัสเซียถูกจัดการอยู่ทุกวันในเอียบเกียบกายิ่งยูเครนได้ เอ แท็ก ขีปนาวุธระยะสามร้อยกิโลเมตรมานะครับมันก็ไม่ง่ายที่รัสเซียจะยึดได้มันก็จะเหมือนบากมดก็คือเสียเยอะแต่ว่าไม่สามารถยึดได้นะครับส่วนทางตอนใต้รัสเซียนี่เสียพื้นที่ให้กับยูเครนเพิ่มสี่ร้อยเมตรในหมู่บ้านเวอร์โบฟซึ่งก็อยู่ในซาปอริเซียตอนนี้ยูเครนเนี่ยกำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอาซอฟก็เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของรัสเซียนะครับ ส่วนเมืองเคอร์ซอนก็มีข่าวว่ายูเครนเนี่ยได้บุกข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์มาทางตะวันออกแล้วทางรัสเซียก็ใช้วิธีโจมตีพลเรือนก็เพื่อเป็นการตอบโต้ตามเคยนะครับยูเครนสกัดโดรนได้สามลำแล้วก็ขีปนาวุธอีกหนึ่งลูกถ้าเราดูในภาพรวมแล้วนะครับสถานการณ์ก็ยังทรงๆมีแต่รัสเซียเนี่ยเร่งมือยึดเอียบเดียบก้าคงตั้งใจยึดให้ได้ก่อนฤดูหนาวนะครับเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยการเคลื่อนกำลังจะทำได้ยากขึ้น แอดมินจำได้ว่ามีนักวิเคราะห์หลายคนนี้บอกว่ารัสเซียจะรบได้ดีในสมรภูมิที่โล่งกว้างหลังจากที่รัสเซียเนี่ยแพ้จากการรบในเมืองที่กรุงเคียฟตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่จริงนะครับก็ยังเหมือนเดิมก็คืออาวุธเก่าคนแก่ดีที่ยูเครนเนี่ยมีกำลังน้อยทำให้รัสเซียก็ยังประคองตัวนี้อยู่ได้แต่ว่าตอนนี้ยูเครนนะครับได้ขีปนาวุธระยะสามร้อยกิโลเมตรนี้มาแล้วน่าสนใจว่าการรบหน้าหนาวจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สอ แสนเก้าหมื่นสองพันหกสิบ นาย เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถือว่าสูงมากทุบสถิตินะครับ ต่อมาเป็นรถถังครับ ห้าพันสี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้า อันนี้ก็ทุบสถิตินี่เหมือนกัน ยานเกาะ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ทุบสถิตินี้อีกแล้วนะครับ ปืนใหญ่ เจ็ดพันสิบสอง เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า ระบบจรวด แปดร้อยยี่สิบสอง เพิ่มขึ้น สี่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับ ห้าร้อยสี่สิบแปด เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยยี่สิบ เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิม โดรน ห้าพันสามร้อยยี่สิบหก เพิ่มขึ้น แปด ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เรือรบ ยี่สิบ เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้น สามสิบสาม แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ เก้าร้อยแปดสิบห้า เท่าเดิมนะครับ